นะครับแล้วผมดูข่าวคุณสรยุทธเขาบอกอะไรมีผู้บริหารประกันสังคมไม่รู้ระดับไหนไหมนะ เขาบอกไปไหนมาไหนนั่ง first class นั่ง business class เราก็ไม่รู้เอ๊ะ คุณสรยุทธบอกเอ้ยนั่นมันเงินกูหรือเปล่าเนี่ย เงินผู้ประกันตนคุณสรยุทธบอกนั่นเงินกูหรือเปล่าผมเห็นด้วยนะ ใช้คำว่ากูเนี่ย เพราะบางสิ่งบางอย่างบางทีมันเหลืออดนะสรยุทธบอกเออผมนี่เป็นคนมีตังค์มีฐานะนะไปต่างประเทศยังไม่ได้นั่ง first class เลย นะครับเพราะอะไรมันเสียดายตังค์นะเพราะว่า first class business class มันแพงเป็นเท่าตัว สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสนนึงก็เป็นสองแสนอะไรต่างๆนะครับมันต้องรวยจริงอ่ะ หรือไม่ก็ต้องไม่เป็นพวกเหนียวหนี้ส่วนใหญ่เวลาพวกดาราวงการบันเทิงเนี้ยเห็นนะ เวลาเขาไปต่างประเทศก็ต้องถ่ายรูปนั่ง first class เพื่อแสดงถึงความมีฐานะ แต่ความจริงแม่งไม่มีอ่ะ บางคนก็เป็นหนี้ก็ไม่ใช้แล้วแต่นั่ง first class นะการนั่ง first class เนี่ยมันเหมือนเป็นการใช้เงินที่ฟุ่มเฟือยแบบรวยเหลือล้นน่ะ นะครับรวยเหลือล้นถึงใช้ first class และเงินเงินตัวเราหรือเปล่า เงินก็ไม่ใช่ของเราเงินของใครอ่ะ ของผู้ประกันตนมันเหมาะสมหรือเปล่าล่ะเราก็ไม่รู้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยหมายถึงใครนะไปนั่ง first class นั่ง business class ผมไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะ เห็นท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์บอกว่าเขาไม่เคยนั่ง นะครับนะเขาบอกอ่าท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์พรรคภูมิใจไทยบอกเขาไม่เคยนั่งเขาเคยนั่งแต่ business class ไม่รู้คุณสรยุทธ์แกหมายถึงใครผมก็ไม่รู้อะ สมมุติว่ามีการเอาเงินผู้ประกันตนไปนั่ง ดูงานต่างประเทศยุโรปแล้วก็นั่ง first class อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ เพราะว่า หยาดเหงื่อผู้ใช้แรงงานเนี่ย จนๆนั่นแหละลูกจ้าง รวยคงไม่เป็นลูกจ้าง นะครับโอ้โหรวยละ มีอยู่ร้อยล้านแล้วมาเป็นลูกจ้างมีไหมไม่มีหรอกมีแต่จนลูกจ้างทุกคนจนหมดนะ นะครับ เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณสรยุทธ์เนี่ยเปิดโปงแล้วตีทุกวันตีประกันสังคมทุกวันทุกวันเนี่ยผมว่าดีนะนะเพราะว่าอะไรต้องทุบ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  มันจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะสังคมไทยเนี่ยพี่น้องไม่รู้เห็นด้วยกับผมไหมถ้าเห็นด้วยเนี่ยในสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปเนี้ย ก็ช่วยกันพิมพ์ช่วยกันแชร์สังคมไทยเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยการด่าต้องด่าทุกวัน ด่าแม่งก็ไปเถอะอ่านะครับด่าเข้าไปด่าเข้าไปด่าเข้าไปนะครับนะถ้าสิ่งที่เราด่านะมันเป็นสิ่งที่ว่า มันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงก็ต้องด่าเพราะสังคมไทยมันต้องขับเคลื่อนด้วยการด่า ขนาดตำรวจนะครับ นะครับบางทีคดีช้านะพอออกรายการดังๆสังคมโซเชียลด่าพอด่าปุ๊บจับปั๊บเห็นนะเขาเรียกขับเคลื่อนด้วยการด่า เพราะประกันสังคมมันต้องปฏิรูป พี่น้องคิดว่าไงเนี่ยเนี่ยคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยผมฟังแล้วตกใจยี่สิบสี่ล้านน่ะ ยี่สิบสี่ล้านเสียงนะถ้าอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงในประกันสังคมเนี่ยเราก็ไปเลือกพรรคไหนก็ได้ที่ว่าเขาอยากจะทุบประกันสังคมแล้วเปลี่ยนเลย ราชการไม่ต้องดูแลแล้วให้เอกชนมาดูแลนู่นให้พวกสถาบันการเงินนะบริษัทในตลาดหลักทรัพย์อ่าพวกเชี่ยวชาญด้านการเงินเนี่ยมาเอาเงินทุนไปบริหารแบบเอกชนแบบแบงค์ นะครับ เออ อืม เออ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ประกันสังคมเปลี่ยนเราก็ไปเลือกดูเนี่ยเอาพรรคไหนบ้างสนับสนุนบ้างเอามันเปลี่ยนไปเลยโอ้โหฟังนะผู้ประกันตนยี่สิบสี่ล้านเนี่ย อำนาจมันอยู่ในมือของท่านแล้วท่านจะยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ว่าไปว่าท่านอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกพรรคการเมืองไม่ว่าน้ำเงินส้มแดง รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐหรืออะไรต่างๆแล้วแต่ใครที่รับผิดชอบอยู่ นะครับ นะครับอยากให้ทุกคนรวมพลังกันแล้วเปลี่ยนประกันสังคมปฏิรูปจบได้แล้วตัดสูทกัน เจ็ดพัน ชุดโอ้โห นะพนักงานเรามี เจ็ดพัน ใส่สูทใหม่นะพร้อมเสื้อเชิ้ตคนละ ห้าพัน หล่อไปหมดเลยเงินนั้นมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของผู้ใช้แรงงานซึ่งยากจนหาเช้ากินค่ำทั้งนั้นเหมาะสมหรือไม่ผมว่าไปคิดดูนะ ไปต่างประเทศนั่ง first class business class หรือเปล่าผมไม่รู้ นะอืมทำโรงอาหารใช้ชีวิตกันถึงแม้จะมีงบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดในการบริหารสำนักงานแต่มันต้องทำเพื่ออะไร ทำเพื่อผู้ประกันตนหรือเปล่าผมไม่รู้ เนี่ยพี่น้องว่าไงล่ะ อ่า นะครับว่าไงล่ะครับ เนี่ยตัดสูตร เจ็ดพัน ตัวสามสิบห้าล้าน นะครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยมัน ถ้าจะตัดเครื่องแบบมันเป็นหน้าที่ของนายจ้างหรือเปล่านี่ไปเอาเงินของผู้ประกันตนมันไม่ใช่เงินภาษีนะ อันนี้ก็ฝากฝากนะแล้วก็มีไอ้พวกที่ดูแลประกันสังคมบางคนแก่ๆเฒ่าๆบอกโอ้ยปีที่แล้วกำไรต้องหกหมื่นล้านเจ็ดหมื่นล้าน นะจำใส่กะโหลกดูบ้าง ทวงบุญคุณอีกที่ไหนได้เงินต้นต้องกี่ล้านล้านไม่ใช่ไม่ใช่หมื่นล้านแสนล้านนะล้านล้าน เงินต้นจำนวนขนาดนั้นเขาบอกคำนวณมาแล้วประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ น่ะนิดเดียวกำไรก็พอก็ฝากแบงก์อ่ะแล้วคุณเอาเอาเงินไปลงทุนซื้อตึก ตึกนั่นตึกนี่ไปซื้อทำไม นะการซื้อตึกมันมีความเสี่ยง นะครับผมไม่ค่อยได้ติดตามเนี่ยมีอยู่ตึกนึงไม่อยากไปเอ่ยชื่อก็บอกเลยซื้อมาแล้วปรากฏว่าอะไร พรรคส้มก็บอกว่าอะไรตึกร้าง แต่ประกันสังคมแถลงข่าวอย่าไปเรียกว่าร้าง เรียกว่าว่าง <laughs> อย่าไปเรียกว่าร้างเรียกว่าตึกว่าง ตึกว่างไม่มีคนเช่ากับตึกร้างความหมายเดียวกัน ตึกตึกหลังนี้ครับที่ประกันสังคมไปลงทุนน่ะผมติดตามข่าวนะจริงเท็จจริงอะไรไม่ต้องมาฟ้องกูนะขยันฟ้องกันเหลือเกินน่ะ เขาบอกอ่าพรรคส้มเขาบอกว่าตึกร้างแต่ประกันสังคมเขาบอกว่าอย่าไปเรียกว่าร้างฟังแล้วมันใจร้ายไปเรียกว่าตึกว่าง ไม่มีคนเช่ามันเหมือนกันไหมเหมือนกรุงเทพมหานครนะผู้ว่าบอกว่าน้ำท่วมอย่าอย่าไปเรียกว่าน้ำท่วมเรียกว่าน้ำรอระบาย <laughs> แม่แล้วเป็นไงล่ะสมัยนี้มันต้องเล่นคำนะ เล่นคำ นะครับเอ่อเอ่อนะครับเขาเรียกอะไรอย่างเขาเรียกอะไรเสียค่าโง่ อย่าไปเรียกว่าเสียค่าโง่เรียกว่าเสียค่าซื้อความฉลาด อ่า อ่า นะครับอ่าเจ้าที่สรรพสามิตโทรมาอ่าครับครับครับอ่านะครับนะ อย่าไปเรียกว่าเสียค่าโง่รู้สึกอาจารย์วิษณุนะแกบอกอย่าไปเรียกว่าเขาเสียค่าโง่ในการไอ้ซื้ออะไร จี ที สองร้อยไอ้ไม้ชี้ป่าช้าอะไรที่โดนต้มมาจากยุโรป แล้วก็ไม่มีใครติดคุกเราไปโดนต้มซื้อมาแหมสามารถดูระเบิดดูอะไรได้สุดท้ายกลายเป็นโดนหลอก เขาอย่าอย่าไปเรียกว่าเสียค่าโง่มันจะดู ดูตรงไปเรียกว่าเสียค่าซื้อความฉลาด <laughs> ไม่รายการเราสบายๆเราไม่ได้ว่าใครเราก็จะแบบ มันเป็นรายการที่เราเปิดประเด็นแล้วก็นั่งคุยกันเพลินๆนะครับนะศรีถนนชัยอ๋อครับ อ่าเออนะครับ อ่านะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็รายการคุณสรยุทธก็เป็นรายการที่มีประโยชน์ในการที่แบบทุบหน่วยงานต่างๆนะครับทุบนักการเมืองไม่ว่าพรรคไหนแล้วกันที่มันดูแล้วมันแบบปากกระจายไม่ตรงกัน นะครับตอนนี้กระแสประชาธิปัตย์ทางใต้ก็แรงฮะเห็นบอกอะไรนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับก็บอกกระแสแรงเนี่ย สงสัยไม่รู้ว่าทนายนิติศักดิ์แก้วขวดทนายเอี้ยง น้องชายผมจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ นะครับทางใต้ตอนนี้กระแสประชาธิปัตย์ก็แรงก็ก็สู้กับภูมิใจไทยก็กล้าทำเนี่ย นะครับก็เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าประชาธิปัตย์จะได้สักกี่คะแนนนะครับแต่แน่ๆเนี่ยเขาบอกประชาธิปัตย์น่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์มากขึ้น แต่สสเขตจะได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าแต่เขาบอกว่าสำนักโพลก็บอกอ่าพรรคสีฟ้ากำลังแรงหัวหน้าอภิสิทธิ์ตัวนี้ก็ลงใต้นะครับ นะครับอภิสิทธิ์กลับมาแล้วนะครับนะครับก็ว่ากันไป นะใครชอบฟ้าก็เลือกฟ้าใครชอบกล้าทำก็เลือกเขียว นะครับอาจารย์แหม่มหัวหน้าพรรคก็บอกว่า นะครับเลือกออาได้นอเลือกอนุทินได้เนวินเลือกเท้งได้อะไรนี้ ได้ธนาธรนะครับเลือกชอช้างได้ยอยักษ์เลือกอ่าเชนพรรคเพื่อไทยก็ได้ได้แม่เขาด้วยเยาวภา ก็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 แล้วแต่ครับก็เป็นการล้อเลียนเนี่ยอาจารย์แหม่ม อาจารย์แหม่มก็หัวหน้าพรรคกล้าทำก็แล้วแต่เขาบอกแต่ถ้าเลือก นะครับเลือกเลือกอะไรเลือกเลือกอ่า อ่าเลือกทอได้ทอเลือกธรรมนัสได้ธรรมนัสเขาบอกพรรคเขาเนี่ยของแท้ไม่มีตัวปลอมไม่มีนอมินีก็ว่ากันไปโค้งสุดท้าย คอยดูแต่การหาเสียงครั้งสุดท้ายเนี่ยหนัก นะครับหนักเลยอย่างพรรคน้ำเงินเนี่ยเขาต้องอย่างไรอนุรักษ์นิยมนะเขาบอกทุกคนต้องเทใจให้อนุทินถ้าถ้าเกิดนอกใจเนี่ย นะอ่าส้มมาแน่อะไรก็ว่าไปส่วนส้มก็บอกต้องเลือกกันให้ทั้งสองเบอร์อืม เพราะฉะนั้นส้มกับน้ำเงินนี่ก็ตีคู่กันมานะครับ นะครับก็เป็นสองพรรคหลักในการแย่งกันจัดตั้งรัฐบาลพี่น้องประชาชนก็รวบรวม ข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆนะครับที่เราดูเนี่ย ที่เขาหาเสียงด้วยโกหกด้วยก็ดูดูกันไป บางคนก็หาเสียงบางคนก็โกหก บางคนก็บอกแค่เป็นเทคนิคการหาเสียงบางคนก็นโยบายก็เปลี่ยนไปเรื่อย สถานการณ์อะไรต่างก็ดูกันไปว่าทั้งหาเสียงทั้งโกหกนะก็เลือกกันดูใครโกหกเนียนกว่าก็เลือกพรรคนั้นไป นะครับ นะเลือกไป นะครับเนี่ยพอถึงโค้งสุดท้ายใครดูนะใครดูน้ำเงินกับส้มเนี่ยผมว่านะคะแนนจะห่างกันมาก ผมเชื่อว่าดีไม่ดีสองพรรคเนี่ยเวลาชนะกันนะอาจจะห่างกันถึงสี่สิบ สี่สิบคะแนน นะครับพรรคหนึ่งอาจจะได้สักสองร้อยอีกพรรคหนึ่งอาจจะได้สัก อ่าร้อยห้าสิบ ผมดูนะแต่ผมก็ไม่รู้นะระหว่างน้ำเงินกับส้มเนี่ยตอนนี้แม่งก็แบบอ่า อ่าสูสีอ่ะ ขนาดพี่หนูบอกเฮ้ยกูจะไม่จัดเวทีปราศัยแล้วเห็นได้ข่าวว่าสองสามวันนี้ก็จะมีการจัดเวทีปราศัยกันนะน้ำเงินเนี่ยจะเอาสสผู้สมัครทั้งหมดเนี่ย นะสามสิบสามเขตขึ้นเวทีหมดเลยครับ เห็นดูข่าวเมื่อเช้านะทนไม่ไหวแล้วครับ นะครับอนุอนุทินต้องขึ้นเวทีแล้ว รู้สึกจะลุมพินีหรือไงถ้าจำไม่ผิดนะ